วัดสู่โรงพยาบาลให้จากโรงพยาบาลสู่วัด คือเขียวแล้ว แล้วก็ไปเบอร์ลูก ไปส่งเบอร์มั่วๆไปก่อน
นะครับเก้า มันจะลอยตัวแบบไม่มีอะไรเกาะเลยนะ อ่ะมาพร้อมนะครับ Action คิว ค้างไว้นะไปไม่ต้องไปนะค้างไว้นะค้างไว้นะ ครับ อ่ะค่อยๆน้องลง ครับผมได้เดี๋ยวอีกทีนะอีกทีนะ เดี๋ยวได้ให้สปีดครับ
อะ
จ้า
ค่ะ
ทั้งคู่ล่าสุดเนาะได้แบบ เขาเรียกว่าเข้าพบ
อ๋อ
อ่า
ท่านนายก
ท่านนายกเป็นไงบ้างเขาแบบเขาเรียกว่าไปทำอย่างไรไป
อะฮะ
ไปทำอะไร
ถึงว่าเออ
ไปทำอย่างไรเหรอ
ทำอะไรยังไง
ไป
ไปทำอะไร
มา
ประชุมไปเข้าประชุมค่ะ
อ๋อ ไปเข้าประชุมเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับซอฟต์พาว
อา
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ค่ะ
เวอร์ ใช่ว่าแบบว่าจะมีสินค้าอะไรที่สามารถแบบ tie-in ถึง
แต่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ประเทศไทย ใช่ ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเพราะว่าตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้เคยเข้าทำเนียบ รัฐบาล <laughs> หนูไม่เคยต่อแถวได้
เนี่ย
อ่
เลย
เออๆๆๆ
คนเยอะมากเออใช่ก็
า พอเข้าไปอันนี้เขาบอกว่าเหมือนจะผลักดันเกี่ยวกับ
ใช่
ซีรีส์ด้วยเกี่ยวกับผลักดันอะไร
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต่าง
ใช่ค่ะมันก็อย่างในเรื่องที่เราถ่ายมันก็มีความเป็นไทยเยอะมากๆเพราะว่าในซีนเราก็นั่งทำขนมทำอะไรกันจริงจังมากอย่างอาทิตย์หน้าน้องมีถ่ายอะไรนะ
อือหือ
ผ้า
ผ้า
ผ้าผ้าอะไร
ผ้าไหม
ผ้าไหมใช
ใช่ก็
่
แฟนๆน่าจะได้เห็นถึงวัฒนธรรม culture ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากขึ้นค่ะ
จริง เวลาใครได้มาเที่ยวไทยก็จะรู้ว่าโอ้อัน่นี้อร่อยนะอันนี้น่าลอง
ใช อืมอืมอืมเยอะมาก
ตื่นเต้นไหมคะได้คุยอะไรกับท่านนายกไหมแบบได้คุยอะไรกัน
กับท่านบ้างเออ
ก็ตื่นเต้นพวกหนูเก่งกีเดสุด
บ้าง
เกรงเกรงเงี้ย
ๆเก่งแบบเออจะทำตัวยังไง
เออ
มือไว้ตรงไหน
มือเก่งเออ
อืมเดี๋ยว
ท่านมีถามอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
เออทักทายกันยังไงแบบ
ก็บอกว่าบอกท่านว่าตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาที่นี่ค่ะก็ยินดีที่ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็จะรวมถึงผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วย
ใช่
อืม
อ่า
ใช่ที่คุยกันในห้องประชุมตรงนั้นใช่ค่ะว่าแบบเดี๋ยวเหลืออีกสองวาระก็น่าจะได้รู้แล้วว่าแบบเป็นยังไง
ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
ผ่าน
อืม
ผ่านอยู่แล้ว
เราตั้งใจที่จะผลักดันตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ด้วยใช่ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
พอมาถึงตรงนี้แล้วเนาะ อนาคตข้างหน้าหลังจากที่เราคุยแล้วตกลงแล้วอะไรเงี้ยเราได้มาปรึกษากับเพื่อนๆหรือว่าอะไรแบบคุยกันไหมว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่อยากจะนำเสนอต่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยจริงๆในกองคุยกันเยอะเนาะเพราะว่าเราแต่ละวันน่ะที่พวกหนูถ่ายอ่ะมันจะมีซีนที่แบบ
ใช่
พูดได้ไหมว่า
นิดนึงลูกนิดนึง
<laughs> มันจะมีซีนที่เราต้องทำจุกจิกกับข้าวขนมหรือหนูเล่นอะไรนะวันนั้นอะ หมา กันอีอันเนี้ยที่เป็นกล้วยอ่ะ
กัน เอ๊ะ
อ๋อม้ากันกล้วยเห
ที่
ไม่ใช่
รอ
เป็น
การกลัว
ไม่ใช่
หมาก้านกล้วย
เขาเรียกว่าการอ่ะ
เออใช่
อ๋อโอ
ที่มัน
ที่เป็น
เคอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ย
หมา ที่เขาเอาต้นกล้วยมาทำขี่ๆอ่ะ
ไม่ขี่
แล้วขี่อย่างนี้
อ่
ตอน
อ่
เหรออ่ะม้ากันกล้วย
ที่แบบ
า
ตอนเด็กๆจะเล่นกัน
ลูกม้ากันกล้วย
ใช่ใช่ค่ะมัน
เยอะๆ แต่ไม่รู้จักเลย
เออ
เออไม่รู้จักแล้วแบบหลายหลายอย่างมากที่เราจะเจอคือขนาดเราเองอ่ะก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันแต่
อืม อืม
อืม
แฟนๆต่างชาติน่าจะแบบเออ enjoy กับมันอยู่เพราะว่า
ใช่
ในกองก็คุยกันว่าแบบเฮ้อันนี้อะไรอันนี้ทำยังไง
เฮ้ยแต่หนูเล่นแล้วหนู joy มากหนูสนุกมาก
สนุกปะเออมันสนุก
า
อืม
ก็ถือว่าเดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอดูใช่ค่ะใช่ค่ะ
ติดตามผลอีกทีหนึ่งเนาะเออ
อืม
อ่ะพูดถึงงานหน่อยเห็นบอกว่าช่วงนี้ก็คือไม่ได้พักเลย แน่นกันทั้งคู่
นั่นอยู่
ใช่ไม่ได้หยุดเลยไม่มีวันหยุดแล้วโทรบอกใครได้บ้างคะนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องแจ้งใครให้นะ
เรา เรามีถ่ายอะไรยังไงอยู่บ้างตอนนี้กี่เรื่องเหลืออะไรไง
ตริงตริง
ตอนนี้มีสอง
งานเดี่ยวงาน
สองเรื่อง
เรื่อง
คู่เออ
ค่ะ
ค่ะที่มันติดติดติดกันหนัก
เออ อืม
เห็นบอกว่ามีโปรเจกต์อื่นอีกที่รออยู่นอกจากถ่ายหนังถ่ายซีรีส์อะไรต่าง
ติดต่อเข้ามาเพียบ
ๆเอ๊ะ
มีไหม
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่รู
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ก็
ๆ
กินพักกับยูเรนัสไปก่อนค่ะ
ใช่สองอันสองอันสองอันก่อน
แต่โปร
ตอนนี้มันแน่น7 วันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เรากลัวมันกระทบกับปัญหาสุขภาพของเราบ้างไหม
แล้ว กลัวมากกลัวมาก
เออเพราะก่อนหน้านี้เบกกี้บอกว่าเคยมี
ใช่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 จริงๆยังไม่หายไม่ไม่หายเลยค่ะ
ตอนนี้พวกเรายังไม่หายดีกันเลย อืม <laughs> ยังไม่หายเลยเหมือนมันจะใกล้หายแล้วมันก็จะกลับมาใหม่แล้ว
แล้วก็จะแบบก็จะไปแล้วก็จะกลับมาใช่
ก็เป็นลูปเนี้ย อืมใช่
อย่างนี้เรามีคุยกับทางผู้ใหญ่บ้างไหมคะว่าอาจจะขอเบางานลงเพื่อแบบมาดูแลตัวเอง
จริงๆมันมีวันหยุดอยู่นิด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 หน่อยหน่อยบางวันใช่
อืม นิดหน่อยค่ะ
แต่มันก็ยังไม่เต็มที่
ยังไม่
ใช่มัน recover ยากนิด นึง
Need one day off.
เออ <laughs> นอนอย่างเดียว
แล้วแบบนี้เราปรับการใช้ชีวิตตัวเองยังไงของแต่ละคนแล้วก็ว่าเรื่องนี้มันอาจจะต้องอีก part หนึ่งเรื่องนี้อีก part หนึ่งการปรับอารมณ์
อืม
อืม
ตัวเอง
ก็ยากเนาะ
<chuckles> หนูเรื่องนี้หนูให้เรื่องร่างกายเรื่องความ action ตัวเองใดๆแต่อีกเรื่องหนึ่งจะให้เรื่องภาษา
อืมอืม
ที่ต้องปรับ จะยากมากๆค่ะ
ภาษามันก็ปรับทั้งคู่อย่างหนูถ่ายอวกาศเนี้ยก็ต้อง ดูภาษาอังกฤษแบบ
อือฮึ
ก็ค่อนข้างเยอะแล้วมันเป็นศัพท์ที่แบบ โหพี่เราไม่เคยเห็นในชีวิตประจำวันอะ
ศัพท์อวกาศ
ศัพท์อวกาศ
ใช่แบบเราต้องหาว่าแบบมันต้อง research จริงๆอะว่าเออสิ่งนี้แปลว่าอะไรวะสิ่งนี้คือทำอะไรวะอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เรื่องนู้นคือของฟิงก็น่าจะเป็นบุคลิกมากกว่าใช่มันก็ต้องปรับกันเยอะมากๆเพราะว่าแต่ละ
อือฮึ อืม
character มันแบบไม่เหมือนกันเลยใช่
ไม่เหมือนกันใช่
อย่างเบกกี้เองเห็นบอกว่าที่บอกว่าดำน้ำจนขึ้นมาแล้วร้องไห้มันเกิดอะไรขึ้นคะ
คือวันนั้นคลื่นทะเลมันแรง
มันกดดันมั้ง
มากๆใช่แล้วแบบ
มันมองไม่เห็น
มันเป็น พูดได้ไหมนะมันเป็นแว่นที่ลงไปแล้วมองอะไรไม่เห็นเพราะมันเป็นแว่นที่นัก Free Dive แบบ
ใช้จริงๆอืม
International ใช้จริงๆแล้วพอเราซ้อมอะมันเป็นแว่นที่เราเห็นตลอดค่ะมันเป็นแว่นที่ลงไปแล้วโอเคเห็นทุกอย่างแต่อันนี้คือลงไปแล้วแบบเบลอมืดทุกอย่างแล้วก็คือต้อง
อืม
ไต่ไต่เชือกไต่เชือกไต่เชือกจนถึง mark ที่ตัวเองจะต้องไปแล้วเสร็จก็คลื่นทะเลอะมันผลักหนูไปถึงตรงนี้เลยอะต้องแค่หวังว่า safety จะเข้ามา
อืม
อืม
พาเราขึ้นเพราะว่าเรามองอะไรไม่เห็นเลย
มันทำให้เราจินตนาการ
เจ๊
ยูใส่อันนั้นอยู่ปะ
ใช่ไหม
แล้วก็ใส่
ใช่
อ๋อ
safety
ใช่
โอเค lanyard
อันนี้ใช่แต่ว่ามันไปถึงนู่นแล้ว
อ๋อ
อืมอืม
ขึ้นมาก็คืออาโอเค <chuckles>
อืม
แล้วมันก็เลยเครียดและกดดันค่ะ
เกิดขึ้นได้มันอยู่ในสภาวะที่แบบอย่างมันกดดันอะพี่มันมองอะไรไม่เห็นมันมืดอะ
ใช่ มันมืดมากใช่ค่ะ
เข้าใจได้ใช่
แต่กับบทบาทในเรื่องนี้หรือว่าปิ่นภักดิ์เองมันเขาบอกว่ายากหมดมันทำให้เราได้แบบพัฒนาตัวเองเรื่องการแสดงหรือมันพีคขึ้นไปได้อีกระดับหนึ่งไหมเป็นไหมจ๊ะ
โอ้ พีคมากพัฒนาเยอะมากๆแฟนๆได้ดูน่าจะได้เห็นว่าแบบเออมันต่างกันมากๆอย่างไรใช่ค่ะ
อืม
หลาย part มากที่ได้ทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ที่ไม่เคยทำเลยก็เยอะมาก
ใช่ๆตื่นเต้นให้แฟนๆได้เห็นค่ะ
เห็นบอกว่าอีก20%ที่เหลือคิดว่าจะหนักกว่านี้ไหม
ๆอ๋อมันก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อา
เออ
<laughs> มันก็หนักประมาณนี้แหละ
เออ
มันหนักทุกวันน่ะ
อืม
เดี๋ยวรอกันเนาะสำหรับเรื่องนี้
รอกัน
ค่ะได้เลยยินดี
เนาะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ยังเป็นงานคู่การเป็นงาน
มาก
ใช่
เป็นภาพยนตร์คู่ใช่ไหมคะ
เป็นงาน แสดง
มีภาพยนตร์มีซีรี
ซีรีส์ค่ะ
ส์ใช่ค่ะ
แล้วผลงานเดี่ยวของแต่ละคนตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้เหรอมีพวกพรีเซนเตอร์อะไรอย่างงี้มั้งคะ
พรีเซนเตอร์ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็งานแฟชั่นต่างๆที่เริ่ม
อืม
launch เดี่ยวบ้าง
ใช่ค่ะ
อย่างในเรื่องของงาน fan meeting ล่ะคะที่แฟนๆแบบ
อ๋อ meeting ยังเป็นพวกเราอยู่ใช่แล้วก็ไปเวียดนามอาทิตย์หน้าค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไป เวียดนามค่ะ
อืม
อืม
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้วบ้างเพราะว่าละครก็ต้องถ่ายหนังก็ต้องถ่าย
เออ
<giggles>
เซอร์ไพรส์แฟนๆก็ต้องเตรียม
เออ
วิเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์มี
อยู่แล้วอ๋ออ๋อใช่ใช่
มีเหรอ
รอบนี้มีเซอร์ไพรส์
มี
เออ
ไม่แกงไม่เม็ดเลยอันนี้
อ่า
อ่
อ่
เออ
า
า
อ๋อ
ภาษาอะไรได้ไหมลูกเวียดนามทักทายหรืออะไรอย่างเงี้ยกับแฟนคลับที่แบบเออ
พูดว่าอะไรอ่ะ ชินเจ้าไม่ใช่ใช่ปะวะ
โตยาวบันปะ
เออ
โตยอบันโตยอ
โตยาวบัน
เดี๋ยวก็ไป
บัน
อ่า
ศึกษา
ใช่ไหมนะ
ทำกันบ้าน
รักนะคะอย่างเงี้ย
สอนได้นะคะสอนได้น
อ่า
เออใช่ใช่ใช
ะ
อ่า
่
ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะ
อืม
อืม
เออโอเค
ค่ะ
ครับ
อ่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณไหม
ขอบ
จ้า
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณ
ะ
ไม่เขา
ค่ะ
อินเสิ
บอกว่า
ขอบคุณ
ร์ตจ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ